เอาล่ะตอนนี้สาวโสดฆ่าหนุ่มโสดด้วยปุ่มนกไปสี่ศพเหลือยี่สิบหกคนเพราะฉะนั้นหนุ่มๆทั้งยี่สิบหกคนก็จะได้สิทธิ์ในการทำความรู้จักสาวโสดคนนี้ให้มากขึ้นโอกาสเป็นของพวกคุณแล้วฮะดับไฟได้ทุกเมื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมชญา จิราพรรณ มหัทธนวณิชนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็น graphic and creative ค่ะ เมย์เป็นคนชอบเล่นกิจกรรม adventure มากนะคะ ถามว่าเริ่มได้ยังไงนะคะ ก็ประมาณว่าเราอ่ะก็มีคบคนคนนึงอ่ะแล้วเขาก็พาเราอ่ะไปทำกิจกรรมต่างๆ ไป adventure ก็ไม่เคยเล่นค่ะ เราก็รู้สึกกลัว แล้วขานี่สั่นหมดเลย แต่พอลองดูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุก เราก็เลยเกิดแบบติดใจแล้วก็ชอบกิจกรรมนั้นๆนะคะ ก็จะเป็นแบบมีปีนผาไปต่อยมวยบ้าง zipline อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบมาก ปืนด้วยค่ะยิงปืน ขับเจ็ตสกี เอ่อเจ็ตสกีใช่ไหมคะ ตอนแรกจับแล้วแบบสั่นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ลองแบบขับดูอีกทีแล้วมันรู้สึกแบบวู้ใช่ค่ะ พอขึ้นอ่ะมันทำให้เราแบบรู้สึกสนุก แล้วก็มันรู้สึกเสียวอะไรเงี้ย มันตื่นเต้นมากแบบจะมีครูฝึกหรือว่าอะไรอยู่ด้วยตลอดค่ะ เพราะว่ามันอันตรายมากตอนนี้เหรอคะอยากจะลองเทควันโดก็อยากจะไปโดดร่ม แล้วก็บันจี้จัมป์สำหรับหนุ่มๆที่เข้ามาจีบนะคะ เดทแรกเนาะเมย์ก็จะพาไปยิงปืนก่อนเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นอ้าวแล้วก็จะพาไปหาของกิน อยากให้เขาได้ลองอะไรที่มันแบบสนุกแล้วก็แบบแบบเสียวสุดๆก่อน เพราะว่ายิงปืนมันต้องใช้พลัง เราอยากจะเห็นพลังตรงนั้นของเขาประมาณนี้ค่ะ นอกจากกิจกรรม adventure นะคะเมย์ก็ชอบเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy กับมันเนาะพอเพลงมาอย่างเงี้ยเราก็จะเต้นแบบสุดเหวี่ยง แล้วก็เต็มที่กับมันมาก คือศึกนี้ฉันจะต้องเด่นที่สุดจนเป็นดาวจนแบบทุกคนจะต้องหันมามอง จนเพื่อนเรียกเราว่ากระแตระดับการเต้นของเราเนาะเราก็จะอ่ะไปก่อนแล้วก็ฟังเพลง พอจังหวะมาสักสองทุ่มเป็นอีกเลเวลหนึ่งพอยิ่งดึกเพลงยิ่งมันมันก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ผู้ชายก็คือนั่งมองทางโต๊ะก็มีแบบเอาดอกไม้มาให้ จ่ายให้เลี้ยง เอาเงินมาให้ เอาทิปเอาอะไรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยพันหนึ่งเขาฝากเพื่อนมาให้หนูอีกทีนึง แล้วก็บอกว่าเออเอาให้เพื่อนน้องอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เต้นใช่ไหมคะผู้ชายก็จะมีเข้าหาทุกครั้งค่ะ ชนแก้วอย่างเงี้ยวันหนึ่งแบบมาเรื่อยๆ ยิ่งโชว์ step มากเท่าไหร่ ก็จะเยอะขึ้นเท่านั้นค่ะ ฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ ถ้าเธอชอบคนเก่ง เราเต้นเก่งนะ เธอชอบไหม อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะคะ
ยังไง ยังไง
ไม่มีใครดับไฟเลย
ไม่มีใครดับไฟเลย
ดูกันเพลินๆไป คุณเป็นคนสนุกกับชีวิตมากเมชญา
ใช่ค่ะ
ทำกิจกรรม adventure โลดโผนจุดเริ่มต้นคุณเล่าให้ฟังว่าแฟนเก่าเคยพาไปแรกๆก็กลัว
ใช่ค่ะ
หลังๆเนี่ยพอเลิกกับแฟนแต่กิจกรรมที่ไปเล่นไปฝึกอะไรก็ทำต่อเนื่อง
ไปต่อยาวๆเลยค่ะ
แปลว่าถ้าจะคบผู้ชายสักคนก็จะต้องไปเล่นไปลุยกับคุณได้หรือจำเป็นไหม
ก็ไม่จำเป็นนะคะแค่ไปนั่งรอเราก็ได้หรือว่าแบบไปนั่งเล่นโทรศัพท์ก็ได้แล้วปล่อยเราเล่นเต็มที่ของเราแค่นั้นก็พอค่ะ
อืม แต่เดทแรกขอไปยิงปืนกัน
ยิงปืน
ยิงปืนก่อนค่ะ
คุณดูผู้ชายอะไรจากการยิงปืนครับ
ก็แบบท่ายิงของเขาอะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักในการยิงปืนนะมันจะมีน้ำหนักของมันใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
เวลาแบบปืนออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะดูท่าทางของเขาว่าเขาว่าสามารถเอ้ย
อืม
control
control ได้หรือเปล่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ดูสมรรถภาพทางร่างกายก่อน
โอเค
บางคนแบบว่าสติหลุดอะอุ๊ยแบบ
เออไม่ได้เออพุ่งมาใส่เราอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีทั้งเสียงมีทั้งความสั่นของปืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็วัดว่าแบบกล้าหรือเปล่า
อ่าแต่สิ่งที่น่าสนใจมากคือ step การเต้นของเธอเรียกว่าเต้นอย่างกันในหนัง Step Up เลย
นะ
เราจะจำลองบรรยากาศกันนิดหนึ่ง
อู้
สมมติว่าตอนนี้เราอยู่ในผับ
เอากี่โมงเอาเวลาเพราะว่าทุกอย่างมันต้องอยู่ที่เวลา
ไล่ไล่ ไล่ตั้งแต่ค่ำยันดึกเลยคุณต้องการอะไรฮะ
ต้องการคนมาเต้นด้วยอะค่ะ
อ๋อต้องการผู้ชายเอาอย่างนี้ละกันมา Take Me Out ทั้งทีนะแบบธรรมดาผมไม่จัดให้ผมจัดตัวพรีเมียมให้เลยคุณอยากได้กี่คน
เอ่อเอาสักคนนึงก็พอ
คนหนึ่งอะฮะอุ้
คนเดียวเหรอ น้อยไป
ยขอหนึ่งผมให้สี่เลยอ่ะแก๊งจตุรเทพทำงาน
หาเข้ามาค่ะ
รับแขกรับแขกมาแล้ว รับแขกเออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงจะมาชี้ตัวผู้ต้องหากันเหรอมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวมี blocking ก่อนนี่เขามากันสองคนอันนี้มานี่เรานั่งกระไดเรานั่งกระไดก่อนเราอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
โอเคค่ะ
โอ้โหโอ้โหมีวอร์มมี
เดี๋ยวนะ warm warm หา
วอร์ม
warm แล้วนี่เราอยู่อีกโต๊ะหนึ่งเรานั่งกินกันอยู่อ่ะขอซาวประมาณสักสองทุ่ม music มาสองทุ่มมาสองทุ่ม
อ่ะสองทุ่ม
นี่นี่อ่า จังหวะเฮ้ยมันต้องมีตัวไปประกบหนึ่งตัวก่อน
เออ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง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 นะ คือมึงต้องไปสวัสดีครับเงี้ย โอ้ไม่ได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 ้ไปไปรอตรงนี้โอเคสองทุ่มซาวสองทุ่ม
อ่ะ
อ่ามา ไปก๊อตไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปเข้าห้องน้ำเพื่อนไปเข้าห้องน้ำ
เออเพื่อนมาเข้าห้องน้ำเพื่อนมาเข้าห้องน้ำเออนี่นี่มันเพื่อนมาเข้าห้องน้ำนี่ นี่ สักพักสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มแพงสี่ทุ่ม
อ่านี่ยังอยู่อยู่ตัวสี่อยู่อยู่ตัวสี่ทุ่มเข้าไปตัวสี่ทุ่มเข้าไปโอเค สี่ทุ่ม
เออ
โอเค สี่ทุ่มครึ่งเข้าไปสี่ทุ่มครึ่งเข้าไปโอเคดูดู ดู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  ดู อ่าอ่า ต่อไปอันนี้ใกล้ผับปิดอันนี้ตีหนึ่งครึ่งเฮ้ยเมาเมาเมา เมาเมา เน่เน่ดูดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้มาจีบหญิงใครก็ได้เรียกการ์ดให้หน่อย อันนี้ของจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงทีนี้ขอสเต็ปหมู่มวลแบบใกล้ผับปิดเลยอามา music มา โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอให้เต้นจีบหญิง ก็เลื้อนอยู่คนเดียวอ่าไปจตุรเทพไปแก๊งจตุรเทพไป เฮ้ยแต่ยอมรับว่าเวลาคุณ on step แล้วคุณเซ็กซี่นะไม่แปลกใจที่แบบว่าโอ้โหติ๊บมาชนแก้ม้สถิติล่าสุดนี่คือรายล้อมกันเยอะขนาดไหนฮะ
โอ
โอ้โหก็ ก็จะมีโต๊ะข้างหน้าด้านข้างอะไรเขาก็นั่งดูกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วทำไมยังโสดเสน่ห์แรงขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
ก็เพิ่งอกหักไงคะนาเน็ก
หืม
อกหักมา
อ๋อ
ก็เลยโสดอยู
อ๋
่
เรื่องเยอะหรือเปล่าเพราะว่า
อ
เปล่านะคะ
สวยเซ็กซี่แบบดูครบเครื่องขนาดเนี้ยไม่น่าโสดนาน
อืม
เดี๋ยวนี้โฟกัสแต่กิจกรรมอะค่ะ
อ่า
อ๋อโอเค ไหนลองมาดูหนุ่มๆสิเป็นยังไง รู้จักไลฟ์สไตล์เธอแล้วเห็นลีลาการ
เบค
dance ของเธอเดี๋ยวนะเบคเก็บไว้ก่อน ไอหมีก็ตายแล้วเอาไอเฟิร์สแล้วกันไอตัวนี้จ้องนะไอนี่จ้องจ้องพี่จ้องมึงตลอดมึงมีอาการกับคนนี้นี่ไม่ธรรมดาโดนใจอะไรขนาดนั้น
สวยครับ
อ้าว
แล้วก็ผมยิงปืนอยู่แล้วด้วยครับ ที่บ้านมีอยู่สิบสามกระบอก
ปืน
ข้าวหลามข้าวหลาม
โอ้ โอ้ อ่าอ่าไอพูนนี่ก็จ้องอยู่คนนี้ได้อะคนนี้โดนคนนี้โดน
ได้ครับ ผมผมเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยก็สามารถชงเครื่องดื่มให้ได้ถ้าแบบชอบแรงๆจะได้แบบ entertain แล้วก็แบบว่าเต้นได้แบบมันขึ้นสนุกไปกับงานด้วยสุดยอดมากครับ
อ่า อ่าเราสายปาร์ตี้สายกลางคืนอยู่แล้ว
ครับผม
ปกติดับไฟนะพิธีกรไม่คุยนะแต่แวะหมีสักนิดหนึ่งเสียดายฮะเสียดาย ไอ้ตัวนี้มองเคิมเลยเสียดาย
ทรงดีเลย
ส่งดีไม่เป็นไรเวลาจบรายการเนี่ยเข้าไปดักกันที่ลานจอดรถอีกที
น่ะสีพงนะสีพงนะ
บอกไว้จะได้จะบอกไว้จะได้จะได้เออจะได้ไม่ซึมพัดยังไงคนนี้ คนนี้เอานะ
เอาครับ ตรงสเปคเลยครับ แล้วก็ผมชอบเล่น
นะ
adventure เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะพาไป
อ่า
ขี่เจ็ตสกี
อ่า
wakeboard ครับ ได้หมดเลย
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไอ้บิ๊กนี่ก็มองเหมือนกันคนนี้ดีนะ
เอวดีมากครับ
โอเคอ่ะถามจริงเห็นลีลาการเต้นนั่นความรู้สึกคิดในใจยังไง
ปวดหลังฮะ เดินไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ลุก ปวดหลังเหรอปวดหลัง
เต้นเต้นมากไปหน่อยเต้นมากไปหน่อย
เห็นแล้วปวดหลังเลยโอเค
ครับไลฟ์สไตล์ใกล้ๆกันฮะชอบกิจกรรมเขาบอกว่าถ้ามีอะไรนะแฟนจะพาไปเล่นเสียวๆใช่ไหมฮะ ผมอยากเสียวพอดีเลยครับพาไปหน่อยได้ไหมฮะ
เนี่ย
โอเคเยี่ยมเลยพี่โจ
ชอบครับชอบชอบ
ชอบเลย
ชอบมาก ภาพติดตาตอนขับเจ็ตสกียังไม่หายไปไหนเลยเนี่ย โอ้ยพระเจ้า
จำอะไรเขาได้จำอะไรเขาได้
ใส่ชุดสีอะไร
ชุด สีดำ จำได้ดิครับต้องจำได้
อ่ะงี้เจ็ตสกีสีอะไร
สีดำ
ไม่ได้จำหรอกไม่ใช่แล้วไม่จำเจ็ตสกีเลยอ่ะ สาวโสดคนนี้ไม่ธรรมดา อาร์ต ต้องใช้คำว่าจังหวะเมื่อกี้ได้เป็นนัวมาทีหนึ่งดูดูดู เหมือนไปเต้นไงแล้วก็เต้นกับสาวไงจังหวะได้เป็นนัวเป็นไงคุณสัมผัสถึงเสน่ห์อะไรของเธอ
เธอเก่งมากนะครับ เธอเต้นเก่งแล้วก็เธอก็ไม่เขินด้วยครับ ปกติเวลาผู้หญิงเจอผู้ชายใช่ไหมครับ ก็จะมีปฏิกิริยานิดหน่อยแต่ว่าเก่งมากๆเลยครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเต็มที่เราก็ต้องเต็มที่
สู้คนสู้คน
ใช่ครับน่ารักมากครับ
อ๋อว้าว
เก่งมากๆ แล้วก็ ครับผมอะยิงปืนไม่เป็นนะฮะแต่ว่าถ้าจะกรุณาสอนผมยิงปืนก็จะดีมากนะครับ
โอ้เอาเอาเอาเว้ยเอาเว้ยแถวนี้ก็นะบิ๊กบอส คนนี้เอานะ
เขา ไม่มีเหตุผลที่ต้องปิดไฟเขาเลยนะ ตั้งแต่ หัวจดเท้าตั้งแต่การเต้นเขาผมเป็นคนที่แพ้คนที่เต้นแบบดีๆในผับอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำให้หัวใจผม <laughs>
แหมไอ้กิวนี่ถ้าปล่อยไปดูนี่เจอท่าสะพานโค้งกูหน่อยฮะ
โอ้ผมเอาปืนมายิงเขาเลยอ่ะพี่
นี่จุดสองห้อยกระสุนน้ำยิงกันเลย โอ้แหม โอเคเอาเอาเอาต้องบอกว่าเสน่ห์ของสาวโสดนี่ก็เรียกว่าปลุกความเป็นชายนะ
นะ
ปลุกความเป็นชาย
ไม่มีผู้ชายคนไหน ทนได้หรอกเจอผู้หญิงสวยเซ็กซี่ขนาดนี้
อ่ะยี่สิบหกคนอยู่กันครบเพราะฉะนั้นเอาละ เรามาทำความรู้จักเธอให้มากขึ้น และดับไฟได้ทุกเมื่อครับ